นั่น หักเลยพี่น้อง <laughs> ว่าสิงัดดีๆ ว่าสิเอาฮอดเหง้ามันครับ โอ้ย มีดบ่เข้า มันบ่มีเสียมครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคน พบพ้อกับบ่าวตั้มเอสโซอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้บ่าวตั้มเอสโซตื่นนอนว่าง ว่าสิเข้าป่า เข้าป่าไผ่ครับ ว่าสิไปหาหน่อไม้ ว่าสิไปเบิ่งว่าหน่อไม้มีบ่ครับ มา เดี๋ยวบ่าวตั้มสิพาเข้าป่าเบิ่งหน่อไม้ครับ เดี๋ยวเข้าป่าไผ่กันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่มีหยัง เสียมก็บ่มี มีมีด มีดเล่มเดียว เผื่อมันมีหน่อไม้ครับ เฮาก็จั่งได้ไปงัดนะครับ เพราะว่าเสียมบ่มีครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ไปพี่น้อง เข้าป่าเข้าท่งเข้าดง โอ้ย พาไปเบิ่งหน่อไม้ ระวังหลงป่าเด้อครับ พู้นครับป่าไผ่ ป่าทางพุ้นก็มีครับ เดี๋ยวเฮาแวะป่านี้ก่อนครับ แวะเบิ่งป่าไผ่นี้ก่อน ว่าสิมีหน่อไม้บ่น้อ บ่าวตั้มเอสโซเข้าป่ามื้อแรก สิหมานบ่ครับ เนี่ย ป่าไผ่ ป่าพุ้นก็มีครับ มีสองสามป่าครับพี่น้อง มาไปเบิ่งป่านี้ก่อน นี่ พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว หน่อไม้ หน่อไม้ นี่ครับ โอ้ หน่อสองหน่อสามหน่อ หน่อน้อยก็มีครับพุ้น สี่หน่อ พี้ ทางพี้ ทางพี้ ห้าหน่อ หกหน่อครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งก่อน อ้อมป่าก่อน เจ็ดหน่อ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ แปด เก้า 10 โอ้ พอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง โอ้ มันก็หลายตัวนี่ 11 12 ปาด หน่อม่วงคักนี่ 13 ตะแกงคัก ไปซุปเด้ครับเนาะ 14 พุ้น 14 14 หน่อพุ้นครับ นี่หน่อยาวๆ ใหญ่ๆ ทางในครับ 15 16 โอ้ พอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง มา มา เดี๋ยวงัดหน่อไม้กันเลยครับ บ่มีฮอดเสียมบัดนี้ ได้มีดอันนี้แหละครับ ว่าสิงัดหน่อไม้ครับ เอาตัวนี้แหละครับ บ่มีเสียมเนาะ ได้ละ เออ คือยาก นั่น เออ หักเลยพี่น้อง <laughs> ว่าสิงัดดีๆ ว่าสิเอาฮอดเหง้ามันครับ โอ้ย มีดบ่เข้า มันบ่มีเสียมครับพี่น้อง เอา ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง แกง มาดูเมนูแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้สดครับพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆ ฮ้อนๆ แซ่บๆ นะครับ แกงหน่อไม้สดๆ เลยพี่น้อง นี่ โอ้ ใส่ยอดฟักทอง ใส่ยอดบักอึ ใส่บักเขือ แซ่บๆ ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้